ไปข้างขวาให้ขยับคางที่ขมับถ้าเป็นไซนัส
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับผม
ให้ใช้นิ้วแตะน้ำมันงาขี้ทาในโพรงจมูก
ตอนนี้ก็ มา ขายอ่า
เดี๋ยวเดียวก็หายใจโล่งเลยค่ะ
ข้าวกับขนมแล้วก็ไก่ด้วยนะครับผม
สำหรับพ่อแม่พี่น้องได้ลองทาน้ำมันงาขี้
เพราะว่าเบียร์ทอดไก่เกินนะครับหกสิบชุดนะครับผมแล้วก็มีข้าวจี่ร้อนๆด้วย
ทาแล้วรู้สึกดีมีประโยชน์นะคะ ต้องการนำไปใช้ที่บ้าน
นะครับนี่
ก็มาติดต่อที่รถหน่วยประชาสัมพันธ์ของเราได้เลยค่ะ
ข้าวจี่ข้าวจี่ ข้าวจี่ตอนนี้เหลือแค่นี้เลยนะครับผม
ขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้านเก็บไว้ได้นานเป็นปี
เหลือแค่นี้เลยข้าวจี่นะครับตอนนี้ก็
น้ำมันงาขี้ใช้แล้วดีจริงๆเชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ทำเป็นชุดด้วยนะครับผมนะใส่บาตรแล้วก็เบียร์ก็เตรียม เตรียมไว้ใส่บาตรก็อีกต่างหากนะครับผมนะฮะ
ที่ท่านได้ฟังอยู่ในขณะนี้
เดี๋ยวประมาณ
เสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์จากหน่วยอนุรักษ์สมุนไพรต้นไม้ใบหญ้าที่นำมาเป็นยารักษาโรค
อ่าหก หกโมงเช้านะครับเราก็จะ ไปใส่บาตรกันนะครับ
วันนี้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสี่กว่าๆแล้วนะครับจะตีห้าแล้วนะครับก็มี
ได้มีโอกาสเอาน้ำมันงาขี้ ซึ่งเป็นน้ำมัน ที่สกัดมาจากสมุนไพรที่มีประโยชน์นั้น
อ่า คนที่มาจะใส่บาตร
มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองทากันฟรีๆไม่เรียกร้องเงินทองใดๆทั้งสิ้น
คนที่มา อ่าสวดมนต์ค่ำคืนวันนี้ก็จะ มาซื้อของเตรียมใส่บาตรกันนะครับผมนะฮะแล้วก็มี
สำหรับคุณประโยชน์ของน้ำมันงา
เยอะมาก
ใช้ทาแก้เคล็ดขัดยอก
ข้าวจี่ก็เหลือนะครับ
ฟกช้ำดำเขียว อาการปวดเมื่อยต่างๆ เช่น ปวดหลัง
ข้าวจี่ป่ะครับผม
ปวดเอว ปวดขา ปวดตามข้อ ปวดหัวเข่า ปวดเส้น ปวดกล้ามเนื้อ และปวดกระดูก มือบวม เท้าบวม มือชา เท้าชา อัมพฤกษ์ ปวดหัวมึนงง ปวดต้นคอ ไซนัส ภูมิแพ้ เส้นเลือดขอด ทาแล้วหายค่ะ
ตอนนี้ขนมที่เตรียมมาขนมปังที่เตรียมมาหมดแล้วนะครับ
หรือว่าจะปวดตามกระเบนเหน็บ เอ็นกระดูกสันหลัง
แล้วก็ขนม
กระดูกทับเส้น เส้นทับกระดูก เป็นต้น
พ่อขนมแม่ไหมแม่
เพราะฉะนั้นเพื่อนพ่อค้าแม่ขาย บ้านใกล้เรือนเคียง
ขนมนั่น ขนมนั่น
ที่อยู่ในระบบกระแสเสียงนี้ มีอาการดังกล่าว เชิญเดินตรงมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์น้ำมันงาขีเรามีไว้ให้ทากันฟรีๆ
นี่เป็นชุดชุดละสามสิบบาท
ห้า นาทีเห็นผล
ที่ห้าบาทครับน่อง
เห็นผลภายใน ห้า นาที ปวดหลังมากๆ ปวดขามากๆมันทรมาน
น่องน้อย
ถ้ากำลังปวดอยู่ อย่าไปอายนะคะ อายยา โรงคามันไม่หายค่ะ มาที่หน่วยประชาสัมพันธ์น้ำมันงาขีเรามีให้ท่านทากันฟรีๆ ห้า นาทีเห็นผลค่ะ บางคนนั่งแต่ลุกไม่ไหว นั่งก็โอย ลุกก็โอย มือกำไม่เข้า เท้าเหยียดไม่ออก ปวดตามข้อปวดต้นคอ
ตอนนี้แม่เบียร์ก็ยังไม่นอนเลยนะเบียร์ก็กลับไปนอนนิดหน่อยแล้วนะครับวันนี้
กำลังปวดอยู่เชิญแวะมาทาน้ำมันงาขี้ที่หน่วยของเรา
ก็
เรามีพนักงานคอยบริการให้ท่านทากันฟรีๆเลยนะคะ
วันนี้น่าจะเช้านะครับ แล้วก็เราจะไปใส่บาตรด้วยแล้วจะ
เวลาที่ท่านทาน้ำมันงาขี้
วันนี้ก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับวันนี้ก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม
มีส่วนผสม ร้อนเพราะน้ำมันงาขี้มีส่วนผสมของน้ำมันกระเทียม น้ำมันกระเทียมมีส่วนจะไปขยายเส้น คลายกล้ามเนื้อ ทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวก เห็นผลใน ห้า นาที อาการปวดเมื่อยจะทุเลาเบาบางลง ร่างกายก็จะโปร่ง โล่งเบาลงไปเรื่อยๆเชิญเลยค่ะ
ขนมมาครับใส่บาตรนะครับ
ไม่ผิดหวัง บางคนปวดจนเดินไม่ไหว ขาไม่มีกำลัง
สวัสดีนะครับ
เวลาเดินทำท่าจะล้ม ต้องระวัง
ข้าวจี่ร้อนเลย
อย่าไปเดินล้ม เด็กเดินล้มกับผู้ใหญ่เดินล้มไม่เหมือนกัน
ตอนนี้เหลือหกชิ้นนะครับผมข้าวจี่
เด็กเดินล้มเจ็บอย่างเดียว ก็ลุกขึ้นได้ ผู้ใหญ่เดินล้ม เด็กเป็นลม
มั ชเช
บางทีก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
กัลยาณัง
บางคนโชคร้ายไปล้มในห้องน้ำ
ไพ เราะใน
ถึงขนาดเสียชีวิตไปเลยก็มี
ท่าน กัง
ถ้าปวดหัวเข่า
ปริโย
กำลังปวดอยู่
สานกัลยาณัง
แวะมาทากันได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ น้ำมันงาดี
ไพ
เราไว้ทากันไม่นาน
เราะในที่สุด
ห้านาทีให้หลัง พี่น้องจะเดินสบาย
สัทธังสัพ
เพื่อนพ่อค้าแม่ขาย
ยัญชนะงเก
บางคนทำงานหนัก ทำงานเกินเวลา
ว ระป
นั่งนานๆยืนนานๆ
ริปุณังป
จะทำให้เส้นมันยึด เอ็นมันตึง
ธัมมจ
ลุกนั่งลำบาก
ริยัง
โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวประมาณ
ลองมาทาน้ำมันงาดี ทาแล้วขยี้เบาๆไปทั่วบริเวณที่ปวด
ตอนไปใส่บาตรนะครับเดี๋ยวจะอ่า ถ่ายคลิปนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้
นวดตามเบาๆ ลุกนั่ง คลายตัว นั่งดูอยู่ๆโรคมันไม่หายนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต นั่งพักก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ลองทาน้ำมันงาดีกันทุกคน เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์และร่างกายที่แข็งแรงเอาโรคร้ายมาทิ้งไว้ตรง
บ ริบูรณ์บริสุทธิ์สิ้น